คำเตือน สูตรได้มาจากความน่าจะเป็น สูตรเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศ ทางช่องจัดทำขึ้นไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ดูเพื่อความบันเทิง ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เฮาก็มาติดตามเซียนหวยลุงใบ้นะคะท่านผู้ชมค่ะ รอกันเนาะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 20 นะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ งวดเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ หวยลุงใบ้ก็หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย เซียนหวยทั้งหลายคือจะเสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนื่องจากว่าหลุดแต้มเดียวบ่แม่นน่าเกลียดเด้ 96 ออก 99 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย 62 ออก 61 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย แอดกะจุกคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ให้กำลังใจเซียนเพิ่นต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เฮาก็ดูเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมคะ เพื่อที่จะซื้อลอตเตอรี่ลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ บางคนบ่ซื้อก็เข้ามาติดตามมากดดูนะคะท่านผู้ชมคะ เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ เพื่อแก้เหงาไปเนาะ บางคนก็อยาก โอ้ย เข้ามาลุ้นนะคะท่านผู้ชมคะ บางครั้งก็บ่ได้ซื้อเนาะ ทุนหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าก็เข้ามาดูเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ โอ้ย แอด งวดนี้ตัวเลขคืองามแท้ งวดนี้ <laughs> ทุนหน่อยนะคะ เว้าได้นะคะท่านผู้ชมคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ หลุดไปแต้มหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ ก็อย่าเพิ่งหนีไปเด้อค่ะท่านผู้ชมคะ ฝากช่องนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมคะ ฝากช่องแอดเร่นะคะท่านผู้ชมคะ กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเนาะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ฝนตกฝนรินนะคะท่านผู้ชมคะ ก็มาติดตามสูตรลุงใบ้ให้ท่านผู้ชมดูคือเก่านะคะท่านผู้ชมคะ ฝนตกปานใดก็บ่ย้านเด้อค่ะท่านผู้ชมคะเนาะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะ รอเซียนเพิ่นก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมคะเนาะ
ออก 99 กับ 61
ท่านผู้ชมคะ เป็นกำลังใจเพิ่นแน่เด้อ แต้มเดียวเนาะ เพิ่นก็เสียใจนะคะท่านผู้ชมคะ นี่ นี่ เพิ่นให้เด่นหกนะคะท่านผู้ชมเบิ่ง เพิ่นก็เสียใจนะคะท่านผู้ชมค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเสียใจไหมคะเพิ่น มื้อนี้ก้อมเพิ่นบักโดนเด้อค่ะนานเติบอยู่เด้คือกันเพิ่นจะมาทำให้นะคะ คือผิดแต้มเดียวนี่เพิ่นเสียใจเนาะแอดเขียวเนาะ ฝากกดติดตามในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะ
ลงรอเซียนนะคะ งวดวันที่20นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเซียนเพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นน่ะบ่เข้าแต่ว่าก็ใกล้เคียงนะคะ FC บางคนคอมเมนต์ว่าถูกรูดถูกรูดหกก็มีนะคะท่านผู้ชมแม่นก็ดีใจนำเด้อนะคะ สูตรคำนวณหวยก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชม ฝากเป็นแนวทางนะคะหวยรัฐบาลลาวนะคะ ก่อนจะลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ พิจารณาเบิ่งคักๆก็ก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม
วิแมงภู เพิ่นให้ซีนะคะท่านผู้ชม
ก็คือว่ามีสี
แอดเล่คือฟันหาเนาะค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ละเซียนนะคะ
วิเคราะห์ดูดีๆเนาะ
แต่ละเซียนแต่ละสูตรบางเที่ยก็จะเข้ากันบางเที่ยก็จะบ่เข้ากันนะคะ มักชอบเซียนใดชมเซียนทั้งหลายเซียนให้เด้อท่านผู้ชมนะคะ
แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์ดูอีกที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ไง เอา โอ้มันปิดให้มันยังไม่ไกลๆไป ไกลๆคือกัน
โอ้ยแมงภูนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดเร่กับย่าน หวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมค่ะงวดวันที่20เด้อนี่ โอ้ย
เน้น
อุปสรรคมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เน้นๆนะคะทั้งใส่เพิ่นจะเด่น6เด่น4รอง6นะคะ
อย่า โอ้ยหนัวเข่าคักคักเข่าคักคักเข่าสามตัวคักคักว่ะ งวดนี้เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมคะไปตัดต่อก็ได้หรอก ค่ะท่านผู้ชม แมงภูนะคะแมงภูเมื่อกี้นี้
ใส่เซียนเซียนเพิ่นเด่น6อยู่เด้อนะคะ เลขอันนี้คือว่ามีแต่3เด้อนะคะ เป็น2
โอ้ย สูตรเอเร52เด้อฟันให้อยู่ ค่ะท่านผู้ชมคะลุงใบเนาะ ป้าดตัวเลขเพิ่นสวยๆค่ะแอดเรว่าเข้าคักๆเด้องวดนี้ เป็นอย่างที่มีอุปสรรคไหมคะท่านผู้ชมคะ
นะคะ เลขเซียนเพิ่นนะคะท่านผู้ชม เน้นๆนะคะเดี๋ยวสิคือตรงๆนะคะให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะเพราะว่า ตัวเลขกับใจจดใจจ่อก็เลขเซียนเพิ่นนะคะพลาดไปหนึ่งแต้ม6 9เป็น99เนาะท่านผู้ชม
แม่นรุดแต้มบนล่างเนาะ
บ่ได้หลุดนะคะเด่น6เพิ่นให้เจาะ64กับ 65ซื่อๆนะคะเพิ่นบ่ได้เจาะ
อืม
โอ้เพิ่นเฮ็ดอันเก่าเพิ่นนะคะเอานะคะ เพิ่นเอาหามาใส่ สูตรอีหยังเพิ่นบ่นะคะ ว่าเพิ่นเทียบสูตรนะคะ เลข4ตัวเพิ่นว่าหันกะ9526นะคะ62662ออก6116เนาะท่านผู้ชม ที่ซ้ำสูตรเซียนเพิ่นต่อ ท่านผู้ชมขอโทษขออภัย ตัวเด่นเพิ่นบ่เนาะเด่นนะคะ2435นะคะ
ถูกใจแอดเร่เลย สี่ตัว2435
คือแบบให้เรามาถือกันเลย
อืม เพิ่นจอเพิ่นเน้นให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะใส่สีเนาะ